ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเปตอง จะให้ชมเปตอง ผู้ชายทั่วไปเนื่องในงาน วันเกิด birthday พี่ลี สุมาลีนะครับ ไม่จำกัดทีมชาติร้อยรายชื่อเล่นได้แต่ทีมชาติเสียแต้มต่อนะครับคู่ที่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ก็ พี่สมยศเป็นทีมชาติก็ต้อง ต่อแต้มนะครับลงให้ทีมบกน.เจอกับทีม เจ้าภาพนครรังสิตนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสายนี้นะ
ผมก็ไม่อ่านนะ
บอกอะไรเปล่า ไม่ใช่ทีมชาติต่อแต้มหนึ่ง
มาแล้ว ดูปีเอส มาเข้าวงนะครับ อันนี้ให้ดูจากด้านหลังไปก่อนนะครับเก็บจบหัวนี้เดี๋ยวผมจะ ไปให้ดูจากด้านหน้ามา เมื่อวานนี้มีแมตช์แข่งขันเยอะมากเลยนักกีฬาเลิกดึก จะไม่ค่อยเห็นนักกีฬามา ป๋าสวัสดีครับ เมื่อไรจะเรียกงูไว้ติดทีมชาติอ่ะ
โอ้โห อย่าเลย
<laughs> ดูต่อครับดูต่อแซวโค้ชตึ๊บครับเขาเป็นโค้ชทีมชาติ อันนี้สนาม21ครับเจ้าภาพอยู่สนาม21ไม่ใช่เจ้าภาพครับเจ้าของสนาม มอเตอร์เจ้าภาพรองวันเกิดอีกคนหนึ่ง ตีดังตุ๊บนะรู้เลยตีดังตุ๊บคืออะไร อ้าวไม่ถูกเลย ติดเชื้อมาจากเมื่อวานนี้ <laughs> มาให้ดูครับ อ้าวเข้าสวยครับ พี่สมยศต้องมาฟาดแล้วครับลูกนี้ เนี่ยทีมชาติไทยต้อง ต่อแต้มครับปีล่าสุดติด1 ใน 5นะครับปีนี้ไม่ทราบว่าติดหรือเปล่าอยู่แต่ก็อยู่ใน ระหว่าง1 ใน 5ของปี ที่อยู่ทีมชาติครับ ภาพได้แต้มนะครับเมื่อสักครู่1แต้ม
ทีมชาติไทยที่อายุเกิน60 ปีขึ้นไปนะครับไม่ต้อง ต่อแต้มนะครับ
มาดูนะครับ ทีมนี้เบรกกกน.1นะครับ ใส่หนึ่งนี้เขาน่าจะให้เป็นตัวเต็ง เด็กกกน.ส่งกี่ทีมไม่แน่ใจ น่าจะหลายทีมมีแต่ตัวดีๆ ต้องพี่สมยศตีพลาดอีกแล้วครับลง สนามวันนี้ถ้าไม่ถึงตัว มันจะตียากนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ฝนตกเพิ่งจะหยุดนะครับ พี่กุ้งเข้ามาพี่กุ้งเข้าดีครับ พี่ชิดต้องตีครับตอนนี้
อย่านะพานเลย
อีกสนามนึงมา ดูลูกตีพิชิตครับโดนนะตรงนี้
เยี่ยมพิชิตเปลี่ยนครับ
ดูนะครับ จะกางร่มทำไมเนี่ย ไม่แดด
ไม่ตีเกตออกเอามาวางใหม่ เอาวางไว้ที่เดิม
<laughs> นักกุ้งเข้าดีมากครับ
ครับครับ วางไว้เลยลูก
ดูพิชิตจะตีครับลูกนี้ ปั้ง ตีหลุดตีหลุด ดูลูกตีลูกครับ ปั้งโอ้จอดเลยลูกนี้
ก็ตีขวาไปเลยไม่ต้องตีซ้าย
ขวามันก็ปาแกะไปด้วยไม่ออกจะออกซ้ายหรือคิดดูโอ้ชีวิต
โอ้โหนี่ก็ดีแล้วพี่
ดู พี่สมยศจะตีเปิดทางนะครับ ตีเปิดทางให้ก็โอ้ตีลูกล่างก่อน
เกือบไป
ปั้งโอ้ยตัวนี้มัน
เอานี่ไม่ตายนะไม่ตายนะ
หลุดนะ
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
OPS เหลือลูกพอดีมือเลยครับ ดูว่าเขาจะไล่หรือเปล่า ดูนักกุ้งเข้าลูกนี้ก่อนครับ ถ้าบัตรซบได้ก็เป็นเรื่องโอ้ไล่แบบนี้ไล่ คือจะเข้าเอาสาม เข้าเอาสามครับ ชัวร์โอ้ยเอียดเข้าโค้งมาเฉยเลย โอ้ยต้องดีมาก อ่ะสามแต้มครับ ครับจะได้เห็นชัดๆพี่กุ้งเข้ามาเปี้ยน ดูลูกตีพิชิตนะครับ ตียากอยู่นะครับมันเป็นหญ้า จุดนี้ ใส่ปั้งเบี้ยวมาลูกแรก ลูกสองต้องโดนนะครับ ปั้งเรียบร้อย <laughs> ทางผิด <laughs> ตอนนี้แต้มนำ 4-0 แล้วนะครับ เอียดต้องเข้าคุมฮะ โอ้ยดีดออกแล้วครับลูกนี้ โอ้ยนี่ก็หลุดนะจะเสียกี่แต้มรอบนี้ พิชิตต้องคุมด้วยครับ จะคุมจะช่วยคุม คุมดีอยู่ ฝั่งว่าจะเข้า1กิน6เลยรอบนี้ กุ้งลพบุรี เป็นตัวทบครับโอ้ ต้องได้ตีแล้วครับพี่สมยศจะตีแล้วครับ ตี2ลูกได้2เขาก็กะเผื่อจอดด้วยนะครับเริ่มมาแล้วครับจอด มาอีกลูกครับ มาอีกลูกครับ จอดเอาไม่จอดนอกสนามครับ <laughs>
โอ้ลงทุนแล้วตีเถอะ
ตีจริงๆอ่ะเขาจะไปตีรับสาม
เดี๋ยวกุ้งเข้าไม่ได้อีกใช่ไหม
ตีได้พี่กุ้งเข้าได้อยู่แล้วอากุ้งเข้าได้อยู่แล้ว
กุ้งบอกให้ตีเลย
ก็จะเข้าฮะจะเข้า น่าจะเข้าก็น่าจะได้4อะไรประมาณนี้ ตัดสินใจเข้าครับลูกนี้ไม่ตีอ้าวเรียบร้อย
ด้านไง
เหลือหนึ่ง
ตีรับสอง
ตีได้สองพี่ตีตรงนี้ได้สอง
<laughs> เชียร์แก่นเข้าดีเกินครับลูกนี้
ได้หนึ่งแล้วได้หนึ่งแล้วได้ ตีรับสองพี่ ตีตรงนี้
ได้แล้วมั้ง
ยัง
สมยศจะตีหรือเข้านะครับเมื่อสักครู่นะกุ้งลากแก่นมาตีครับ โอ้ได้แต้มเดียว
เขาไม่อยากเล่นยังไงเขา
ฟัดทันทีอะพิชิตมาประเดิม
อยากเล่น
ลูกนี้นะกุ้งเข้าดีเกินครับไม่ออกครับ
7 ตัว
นะกุ้งต้องเข้ามาใหม่แล้วครับได้เปรียบลูก
ไม่รู้ได้
หนึ่งลูกนะครับตอนนี้
จับหรือว่าผมไม่รู้อะครับ
ลูกนี้เข้า
แล้วแต่ไม่เล่นครับ
ถือว่าห่างครับ พีเอสเข้ากินได้สบาย ดูลูกเข้าพีเอสก่อนนะครับ
แล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอกใช้กุ้งหวาน
เอสอำพลดูครับดูครับ
ผมก็ไม่รู้ผมรู้ว่าพี่เติม
ลูกนี้
ทีมกุ้งหวานทีมพี่เติมผมรู้อยู่แล้ว
ลูกนี้ถ้าโดนแก่นเคลื่อนนะครับ โอ้ยตีจอดอีพอ <laughs> แก่นควรจะมาไม่มาครับลูกมือตีสวยมาก
พี่ไม่ต้องเล่นนะกลับมา
แล้วลูกสกรูจอดสวย VS กะแท็กแก่นด้วย
พอพี่เติมพอคุณเติมพอ
จะดูนะครับจะคุมอยู่ไหมตอนนี้เสียเปรียบลูกอีกแล้วครับ เสียเปรียบ2ครับ เหลือลูกเดียวครับ ตอนนี้คะแนน1-4โอ้พิชิตเข้ามาตัดได้ดีอยู่ครับ ต้องตีออกไม่ตีออกลูกนี้จะทำให้เข้ายากโอ้โห ต้องตีครับต้องตี ว่าได้หนึ่งอยู่แล้วนะเท่าที่ดูน่าจะได้หนึ่งอยู่แล้วจะดูนะครับ นักกุ้งเข้ามาโอ้ยต้องได้ตีแล้วมั้งครับ หรือยังไง จะดู ขุนเกินทีมชาติตีแน่ๆครับลูกนี้ดูพี่สมยศจะทำอะไรครับ พี่สมยศจะทำอะไรตีครับตีรับสองถ้าโดนรับสองครับ สองแต้มเป็น3 ต่อ นักกุ้งได้ขึ้นลูกต่อนะครับ เหมือนจะไล่มา 3-4 แล้วนะครับเขาไม่มี scoreboard ผมก็จำอาจจะหลงอยู่นะ เอสขึ้นมาสวยครับ อ้าวดูนะครับพี่สมยศจะฟาดลูกนี้นะครับ ลอยมาปั้งเต็มเม็ดจอดพร้อมครับอีพอ พีเอสจะเข้ามาตัด หรือเปลี่ยนไปเลยไม่ครับแพ้2อยู่ครับตอนนี้พีเอสต้อง เข้ามาตัดนะครับ ชับ ไม่เปลี่ยนเลย พิชิตตีไม่ได้ครับเสีย2อยู่ ถ้าตีคือตีตัดแต้ม ต้องช่วยเข้าแล้ว พิชิตจะเข้า มาซุกชนพีเอสเข้ามา ลูกนี้มีปัญหา ลูกนี้วัดได้ครับ ลูกฝั่ง เดชบกนยังได้อยู่ครับ ปัก นี่เปลี่ยนแน่นอนพี่สมยศได้ตีแล้วครับลูกนี้ เดินเข้าหา แก่นแล้วครับดูพี่สมยศจะฟาดนะครับลูกนี้ ซัดเปี้ยงโอ้ยตีผิดลูกอีบอยเมียต้องตีครับลูกได้เปรียบอยู่นะครับตอนนี้นะกุ้งคุมอยู่อ้าวตายครับ
มันไม่ใช่อ่ะ ตัวเข้ามาชนอีก
ดูพิชิตจะเข้านะ นะกุ้งจะได้ตีแล้วเหลือลูกต่อลูก ดูใครจะได้แต้มนี้ไป เหมือน
ชนไม่ชนเลย ชนก็เข้าสองเลยแน่
มันก็เปลี่ยนแล้วนะ
เหมือนนากุ้งได้แต้มแล้วนะครับ ทีมเด็ดบกนได้หนึ่งแล้วจะเอาเพิ่มอุ้ยเคลียร์เข้าดีว่ะโค้งมาเฉยเลย อ้าวดูนี่โยนปั่นก้อยนะครับโยนปั่นก้อยนะครับ ว้ายปั่นก้อยมาได้จริงๆด้วย ครับคะแนน6-4มั้งครับ นักกุ้งเข้าดีใหญ่เลย พิชิตจะสอยครับลูกนี้ซัดปั้งจอดนั่นไง สวยครับลูกตีลูกนี้ จอดก็ถือว่าห่างครับสำหรับมือระดับนี้นะกุ้งเป็นมือเข้าแบบ เชื่อขนมกินได้เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนครับเปลี่ยนพิชิตจะฟาดลูกที่สองครับ ลูกที่สอง ลูกแรกถูกไปแล้ว ลูกสองใส่ปั้งตกหน้าเขี่ยหวานเขาเรียกตีหวานครับ ต้องซ้ำอีกลูกหนึ่งครับ ซัดปั้งโอ้ยผิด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  ผิดต้องคม อ้าวพีเอสตีเหมือนกันครับ ปัดปั้งโอ้ยพีเอสก็หลุดนะเสียเยอะละมั่งรอบเนี้ย สั่งตีตัดเกมเท่านั้นนะครับตอนนี้ ต้องตัดเกมอ้าวไม่ตายด้วย
อ๋อ จิต เอตีเหรอฮะเอตีเหรอ
เปล่ามือเข้า
เปล่าผมตีไงผมปลดแล้วไง
นักกุ้งเข้ามาโอ้ยเข้าได้3ลูกนะ ดูพีเอสจะซุกนะ ซุกให้พี่สมยศตียากนะนั่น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 เอ๊ เสียดายไม่ติดนะถ้าติดกว่านี้จะตียากเลย พี่สมยศไม่กล้าตีโอ้ยจะลากแก่น เอาจะดูนะครับโอ้โหสุดยอดลูกเมื่อกี้
ขอดูอีกทีขอดูอีกที
เขาได้หนึ่งแล้วนะครับเขาจะเข้าลากแก่นงั้น
ไปไม่ยอมตี เดี๋ยวล่ากมาเกี่ยวนี้เสียสอง
ดูนะครับดูเขาจะลากแก่นมาบนนะระดับโปรจะลากแก่นโอ้ยได้สองครับโอ้ยมีลูกอีกลูกหนึ่ง
สองแล้ว เอาล่ากมาฮะ ล่ากมาให้ดูดิ
เกม
ลากให้เต็มนะลากไม่เต็มเสียหนึ่งนะ
ลากมาให้ดูดิลากมาให้ดูดิ
อ้าวลากแก่นต่อลากแก่นต่อฮะตอนนี้ได้สองแล้วนะครับ
ลากไม่เต็มเสียหนึ่งนะบอกไว้ก่อน
ดูเขาจะลากแก่นมานะฮะพี่สมยศทีมชาติไทยโอ้ยได้จริงๆด้วย
ไม่ได้ได้สาม
โอ้โห ไม่ที่ว่าได้คือลากแก่นโดน <laughs> สุดยอดลากมาไกลเกินลากมาไกลเกิน ลากแก่นโดนจริงๆด้วย <laughs> เป็น9แล้วครับ9แล้ว นักกุ้งเข้าดีครับคะแนนเหมือนจะ9-4ครับเบสเดชปกนทีมหนึ่ง เจอกับเจ้าภาพนครรังสิตนะฮะพี่เอ็นมาซุกอีกแล้วเสียเปรียบลูกอีกแล้วครับ แบบมือตีตีด้วยไม่ได้ฮะ ปั้งโอ้ยไม่ได้ครับ พีเอสเข้าไปตองหลุดนะถือว่าหลุดในวันนี้ปกติเขาจะเข้าดีกว่านี้ ว้าว
เปลี่ยนครับ
ต้องมาดูก่อนครับ
ตรงนี้เปลี่ยน100%
เปลี่ยนพี่สมยศให้เปลี่ยนครับเขาเดินไปเข้าวงแล้ว
ทำไมไม่เปลี่ยนแต่ลูกแรกอ่ะเอส
ดึงมาไม่ดีลูกแรกปั่นมามัน
มันหมุนเข้าไปหาเขาไงน้ำหนักได้เลยหมุนไปเลี้ยวก่อน
นิดเดียวครับมัน ไม่หลบเข้าหาเขาหน่อย
พี่สมยศจะตีถูกได้เปรียบอาจจะถึงเกือบเกมนะครับเพราะว่าลูก
หลบลูกกุ้งก็ก่อน
เหลือเยอะเอาตายครับ
เปลี่ยน
<laughs> พิชิตเหลือ3ลูกทำยังไงต้องคุมอย่างเดียวนะครับ พี่จะตี คุมครับคุม ปั้งเปลี่ยนโอ้โหเปลี่ยนอีกแล้ว ทำให้พี่สมยศตีง่าย ใช่พี่สมยศฟาดแล้วครับปั้ง ตาย <laughs> ตีเชี่ย พี่ชิดต้องเปลี่ยนให้หมดนะครับถ้าอยากรอด <laughs> เปลี่ยนให้หมดโอ้ตีตัดเจมครับตีตัดเจม
หน่อยเดียวพี่ชิด้
ไปแล ว
ตีไปเลย
ตีแล้วจะได้คุม3ทันที4ทันทีพี่ชิดเล่นนะ
โอ้โห คอผิดลูก
<laughs> นักกุ้งเหลือ เขาเอาอีกแต้มเดียวนี่ครับ
ดีพิชิตสวัสดีครับ
นักกุ้งน่าจะเข้าได้แล้วครับเป็นมือเข้าดูนะ
เอ็กเหรอ เอ็กเขาเข้าได้ไงก็เลยไม่อยากตีไงตีโดด
ลูกนี้น่าจะเป็นลูกเกมดูนะครับปั้งเอ้า
อ้าว เห็นไหมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้เสียสีแล้ว
ตัวตายตัวแทนครับตัวตายตัวแทน <laughs>
<laughs> วิ่งได้ยังไงวะเนี่ย
ตัวตายตัวแทนครับเอาอีกแต้มเดียวนะครับเดชบกนอีกแต้มเดียว
ดีวิ่งเต็มเลย
ดูนะกุ้งจะทำเกมได้หรือเปล่า ดูฮะ
โอเค
เรียบร้อยอันนี้ยังไม่มีใครตกรอบนะครับแล้วก็ทีมชนะก็ยังไม่เข้ารอบไปตัดบนต่ออีกทีหนึ่ง ทีมแพ้ก็ยังไม่ตกรอบรอตัดล่างอีกทีหนึ่งครับ
ดี